ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ Manatsanan Junsawang ได้โพสต์ข้อความสุดเดือด หลังพบว่ามีผู้ใช้งานเฟซบุ๊กชาวลาวรายหนึ่ง โพสต์ข้อความดูหมิ่นเหยียดหยามการเสียชีวิตของสาวประเภทสองชาวไทย ซึ่งตกเป็นเหยื่อคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญในเมืองพัทยา โดยมีการโพสต์ข้อความเสียดสีเป็นภาษาลาว ระบุว่าจุดจบของกระเทยแอ๊บนี โดนควักหัวใจ เอาปอดมาต้มกินเป็นไงล่ะ ชอบแอ๊บนีกันจัง สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงในหมู่สาวประเภทสองในพื้นที่ จากกระแสดังกล่าว กลุ่มสาวประเภทสองในพัทยา จึงนัดรวมตัวกันที่บริเวณถนนเลียบชายหาดพัทยา เพื่อแสดงพลังและทวงคืนความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิต นำโดยพ่อบิ๊ก Calypso อายุ 39 ปี ซึ่งทำหน้าที่เป็นแกนนำกลุ่มในครั้งนี้ พร้อมออกมาเรียกร้องให้สังคมตระหนักถึงการให้เกียรติผู้ล่วงลับ และประณามพฤติกรรมไม่เหมาะสมของผู้โพสต์ชาวลาวรายดังกล่าว พ่อบิ๊กเปิดเผยว่าเหตุที่รวมตัวกันในครั้งนี้เนื่องมาจากความโกรธเคืองที่มีชาวสัญชาติลาวโพสต์ดูหมิ่นผู้เสียชีวิต ซึ่งสร้างความไม่พอใจอย่างมากในหมู่สาวประเภทสองแม้ในขณะนี้จะยังไม่พบตัวผู้โพสต์ แต่ทางกลุ่มยืนยันว่าจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด พร้อมฝากถึงผู้ที่กระทำการไม่เหมาะสม ว่าหากยังอยู่ในพัทยาและพบเจอกัน อยากขอพูดคุยกันให้ชัดเจน อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานว่ายังไม่มีวี่แววการเผชิญหน้าระหว่างกลุ่มสาวประเภทสองกับผู้โพสต์รายดังกล่าวแต่อย่างใด แต่กระแสในโลกออนไลน์ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง
เหตุการณ์เหรอคะ
ใช่ครับ
ก็เหตุการณ์ก็อย่างที่บอกอะค่ะก็มีชายแต่งกายคล้ายหญิงคนหนึ่งชายแต่งกายคล้ายหญิง มาโพสต์แบบไม่ให้เกียรติแบบได้ดูข่าวล่าสุดไหมคะกับน้องสาวประเภทสองที่โดน ฆาตกรรมอะนะคะ แล้วก็
เห็นครับ
เหมือน นางมาโพสต์ดูหมิ่น โพสต์ไม่ให้เกียรติกับคนตายค่ะ ซึ่งเราเป็นชาวสาวประเภทสองหรือเราน้องๆทุกคนคือไม่พอใจค่ะในสิ่งนี้
คือเราอยากได้ความเป็นธรรม
ใช่ค่ะและได้ข่าวว่าก็คือก็ยังทำตัวกลางเหมือนทำเป็น
อ๋อ
มีคนเป็นผู้อิทธิพลแถวๆนี้
คือแบบว่าโพสต์อย่างเดียวไม่พอคือไปว่าอย่างงู้นอย่างนี้
ใช่ค่ะทำให้น้องๆสาวๆก็ไม่พอใจกัน
อ๋อแล้ววันนี้ออกมารวมตัวกันเยอะไหมครับ
ประมาณวันนี้คร่าวๆก็ประมาณสัก3-4 พันคนค่ะ
แล้วสอบถามหนะครับที่เขาบอกว่ามีข่าวลือกันเรื่องไอ้ เรื่องที่แบบว่าเขาอยู่ตรงนี้มาประจำหรือเขาเป็นคนไทยหรือยังไงครับ
เราไม่ใช่คนไทยค่ะพูดง่ายๆค่ะมาทำมาหากินบนนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะหนีเข้ามาแบบผิดกฎหมายด้วย
อ๋อคือ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่คนไทยค่ะเป็นคนลาวค่ะแต่ปกติคนลาวน่ารักนะแต่อีดอกนี่ไม่น่ารักค่ะ
อ๋อ คือแบบว่าพิมพ์ไม่พอยังไปด่าคนอื่น
ใช่ค่ะ
คือวันนี้เรา มารวมตัวกันนี่เราคิดว่าจะเจอตัวไหม
คร่าวๆก็คิดว่าน่าจะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าแต่ว่ายังต้องตามล่าให้เจอเพราะว่าแต่บรรดาน้องๆพี่น้องชาวเราเนี่ยก็คือไม่พอใจอย่างยิ่งค่ะ
อ๋อ
คือมาหากินบนไทยแล้วก็ มาทำกลางบนไทยอย่างนี้แล้วไม่ให้เกียรติกับคนไทยอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ พวกเราไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่เจอตัววันนี้เราจะเจอ
ไม่เจอวันนี้วันหน้าก็เจอค่ะ พัทยาคอลลิ่งค่ะ
แล้วเราคิดว่าเขาอยู่แถวนี้ไหมหรือเขาอยู่ไหน
ล่าสุดก็คิดได้เจอคุณแฟนเขา ล่าสุดได้เจอแฟนเขาแล้วก็แฟนเขาก็บอกว่าเหมือนแบบโยนไม่ได้เจอกันนานแล้วแบบเลิกกันไปแล้วสองเดือนแต่ที่นี้คิดว่าน่าจะยังรู้ว่าอยู่ที่ไหนอะค่ะ
อ๋อคิดว่าเขาปิดบังให้เขา
ปิดบังแน่นอนแล้วเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คิดว่าเขายังอยู่แถวแนวนี้ไหม
อยู่ยังอยู่ค่ะอยู่คิดว่ายังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนละค่ะเพราะยังอยู่ตรงนี้แต่ว่าหาไม่เจอพัทยามันก็กว้างขวางเนาะแต่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะบรรดาลูกสาวคนไหนพบเจอ ชายแต่งกายคล้ายหญิงมีพญานาคสองตัวเล็กๆหวานหวานนะหวานหวานชอบเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ชน นะคะก็ฝากรบกวนบอกคุณพ่อนิดนึงนะคะคุณพ่ออยากเจอตัวค่ะอยากคุยด้วยนิดนึง ค่ะ
อ๋ออยากคุยด้วย
ค่ะ
แล้วคิดว่าถ้าเราเจอเขาเองเราจะทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรค่ะเราเป็นคนเราให้รักกันไว้ค่ะเราเป็นกระเทยเหมือนกันเราต้องรักกันนะคะเมืองไทยเมืองพุทธเราจะไม่ตีกันแน่นอนค่ะ
คิดว่าเขายังแอบดูเราแถวๆนี้หรือแอบดูในไลฟ์สดอยู่ไหม
อยากให้แอบดูค่ะอยากให้มาเจอให้มาพูดคุยกันดีกว่าพบปะสังสรรค์กันมากกว่า นะคะ
อ๋อ
จะได้พูดคุยกันนิดหน่อยว่ามีเรื่องอะไรไหมอยากคุยกันอะไรไหมนิดหน่อย
ถ้าเขายอมออกมารับสารภาพตอนนี้อ่ะ
คิดว่าไม่น่าจะออกมาแล้วค่ะไม่น่าจะกล้าเพราะว่าตอนนี้ยังน้อยเดี๋ยวไม่เชื่อนี่เชื่อเลยแต่ว่าอีกสักพักใหญ่ๆเดี๋ยวถ้ายิ่งดึกน้องๆเลิกงานมันจะยิ่งเยอะ มันยิ่งเยอะแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ
เราเคยรู้จักเขามาก่อนไหม
ไม่รู้จักค่ะ
เคยเห็นผ่านไหมแบบผ่าน
ไม่เห็นไม่รู้จักค่ะไม่อยากรู้จักแต่ว่าชอบสารแหน่ค่ะ <laughs> ไม่รู้จักค่ะแต่ชอบสารแหน่เพราะว่า ที่มาไม่ได้อะไรเพราะว่าคือมาทวงความยุติธรรมให้น้องผู้เสียชีวิตคือยิ่งน้องเขาเสียชีวิตแล้วยิ่งไม่ใช่ยิ่งมาถูกโจมตีกับ
คือ เขาไม่น่าไปพูดแบบนั้นไม่น่าไปพิมพ์แบบนั้น
ข่าวรบๆมันยิ่งไม่โอเค
เราก็ไม่ชอบด้วย
ใช่ค่ะเป็นกระเทยเหมือนกันแล้วต้องรักกันไม่ว่าจะเป็นชาติไหนจะเป็นไทยจีนลาวแขกเราต้องรักกันค่ะนมัสเตค่ะ ได้ทุกภาษาค่ะ